ระวัง สิ้นสุดทางเลื่อน End of the walkway.
นี่คือ นิวเดลีครับ เมืองหลวงของประเทศอินเดียครับ เฮ้ย กินได้
กินได้
อร่อย
อืม กินได้กินดี
โจจะชิมมหาราชาไปแล้วนะจ๊ะ เป็นไงครับ เป็นไงครับ เป็นไงครับ
เค็ม มหาราชาก็อร่อยเลยเนาะ
Speechless Speechless
มันมีกลิ่นเอาลอง ไปแล้วออม
รสชาติเหมือนเดิมเหมือนเคยมาไหมครับ
คนที่ไม่มา จะเสียใจ
นี่
เพราะจริงๆแล้ว
นี่เราไม่ได้มา
ไม่เพราะจริงๆแล้วเราไม่ได้มาขี่มอเตอร์ไซค์เล่นๆเนาะ
เราไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์มากินนี่แหละ
เรามากินมหาราชา
แค่นั้นแหละ
ผมชิมอันนี้ก่อน
มันจะกลับเลยก็เกรงใจไง
ก็เลยต้องไปขี่มอเตอร์ไซค์หน่อยนึง
ไปขี่มอเตอร์ไซค์เล่น เออ
ระวัง สิ้นสุดทางเลื่อน End of the walkway.
อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะ เหมือนจะมีฝนนะครับ นี่คือ นิวเดลีครับ เมืองหลวงของประเทศอินเดียครับ ถึงแล้วครับ สวัสดีอินเดีย Namaste Landing. Oh shit. ต้องมาเข้าทางขวานี่นะครับของเรานะครับ และนี่คือ สนามบิน อินทิราคานธีนะครับที่ เดลีนะครับ วันนี้ฝนตกครับ เราก็จะเห็นว่า ฝนตกแต่เช้าเลยนะครับตั้งแต่ผมมาถึงเลย ก็ ตอนนี้ก็ อยู่ที่ terminal นะครับที่สนามบินอินทิราคานธีที่ อินเดียนะครับ ก็มาถึงแล้วครับ ตอนนี้รอ transit ครับ เหนื่อย รอบนี้ transit Transit นานครับนะครับ flight delay ตลอด นะเอานะ ตอนนี้เราก็จะมา นั่ง หาอะไรกินมาถึงที่นี่นะครับ ก็ต้องโดน อันนี้ มหาราชา เบอร์เกอร์
อันนี้มหาราชา
ใช่ อันหนาน่ะ
อันนี้ chicken burger
มหาราชา มหาราชาจะเป็นหมูหรือเป็นไก่
อันนี้เป็น chicken
Chicken นะ
เขาจะห่อมากับอันนี้นี่
นี่กินต้องใส่หมวกด้วยใส่หมวก
ใส่หมวกกิน
ใส่หมวก
อันนี้เป็นที่มาของ มหาราชา
มหาราชา
ก็ใส่
chicken cheese ใช่ไหม
Chicken grill
Chicken grill เบอร์เกอร์
มาใหม่ครับมาใหม่
มาใหม่สูตรใหม่อันนี้สูตรใหม่
สูตรใหม่ของ
ขึ้นป้าย
Awesome Awesome
แมคโดนัลล์อินเดียนะครับ อ่ะลองก่อนลองก่อนลองก่อน
ลองแล้วนะ ลองแล้วนะ อ๋อ
ผ่านเขาให้
เป็นไงครับ เป็นไงครับ เป็นไงครับ
อืม
เยี่ยมครับ
อืม
เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับ
เยี่ยมไหมครับ เยี่ยมไหมครับ
ไม่ได้ให้ง่ายๆนะ กินแกงเกาหลี
มันเอาซ่อนไว้
เป็นเคอรี่ไก่
ถ้าไม่ถามมันก็ไม่ให้นะ หลอกกระดาษด้วยนะครับ
อร่อย อร่อย
อร่อยด้วย
ลองลอง
ลองบ้าง ลองบ้าง เฮ้ย กินได้
กินได้
อร่อย
อืม
กินได้กินดี
อร่อยเลย
กินอีกชิ้น อีกชิ้นก็ได้
เอาฝรั่งเพิ่มมา
ไม่
ซิงเกิล
เบาๆเบาๆเบาๆนี้
ซิงเกิล
คุณโจจะชิมมหาราชาไปแล้วนะจ๊ะ
สมาชิกใหม่
เป็นไงครับ เป็นไงครับ เป็นไงครับ
มหาราชา
Speechless Speechless
ก็อร่อยเลยเนาะ
มันมีกลิ่นเฉพาะอ่ะ
อืม
คือมันจะใส่ แตงกวาดองใช่ไหมนี่แตงกวาดองเนาะแ
ใช่ใช่
มีอะไรก็ใส่เข้าไป
ตงกวาดองพริกดอง
หัวหอม
หัวหอม
หอมนี่เป็นหอมหอมแขกด้วยนะ
หอมสีส้มๆชมพูชมพูเนี่ย
ใช่ใช่เป็นหอมแขก
อร่อยดีนะ
แล้วก็มีชีสส้มๆ
รสชาติ อร่อยกว่าเบอร์เกอร์ไก่ที่กินเมื่อกี้เยอะเลยอ๋อใช่
เอาลอง ไปแล้วออม
รสชาติเหมือนเดิมเหมือนใช่เคยมาไหมครับ
อืม
เหมือน4
แป้งก็นุ่ม
ปีที่แล้ว ไม่เปลี่ยนแปลง3 ปีที่แล้วไม่เปลี่ยนแปลง
ใช่ คนที่ไม่มา จะเสียใจ
นี่
เพราะจริง ๆ แล้ว
นี่เราไม่ได้มา
ไม่เพราะจริง ๆ แล้วเราไม่ได้มาขี่มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมเนาะอ่า
เราไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์มากินนี่แหละ
เรามากินมหาราชา
แค่นั้นแหละ
ลองชิมอันนี้ก่อน
มันจะกลับเลยก็เกรงใจไง
เออ
ก็เลยต้องไปขี่มอเตอร์ไซค์หน่อยนึง
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์เล่น เออ
อันนี้ เดี๋ยวขากลับก็ต้องแวะมากินอีก
นี่
ตอนนี้ก็ ต่อเครื่องไปศรีนากานะครับ ถึงแล้ว แคชเมียร์ที่นี่ ศรีนากาครับ ลงมารับกระเป๋าแล้ว Foreigner จะต้องมา register ที่ตู้นี้นะครับ นะฮะเห็นไหมแล้วก็ออกจากสนามบินนะครับ ทางนี้เลย โอ้อากาศเย็นครับ อุณหภูมิประมาณ 20 องศาได้ เสาไฟที่ศรีนากานี่ยังเป็นเสาไม้นะฮะ อยากให้พามาดูตรงนี้นิดนึงครับที่นี่คือ โรงแรมของเราในคืนแรกที่ ศรีนากานี่นะครับ ห้องของพวกเราคือ นู่นเปิดไฟอยู่ข้างบนสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมข้างๆพระจันทร์เลยครับ ข้างหลังโรงแรมเป็น ภูเขานะครับ คนพักเต็มเลยครับคุณผู้ชม พรุ่งนี้มาดูรูปตอนเช้ากันนะ ภายในโรงแรมก็ หรูหราอยู่นะครับ ห้องพวกเราอยู่ ชั้น3ครับโอ้อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ชั้น3เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้น4หน่อย ชั้น4กดไม่ได้ เล็บแก้วนะ แม่สาว ห้องเราครับห้องเราไม่เป็นไรเอาเลย เฮ้ยมีคนเปิดเบียร์แล้ว พี่วุฒิรีบพี่วุฒิรีบห้องเรานี่เป็น rooftop นะครับ
รูปต่อ
ห้องใต้หลังคาเลย
ถ่ายรูปยังอ่ะ
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วด้วย
โรงแรมของเราก็จะเป็นอย่างนี้เมื่อกี้ที่ผมเดินมาจากทาง ซอยนี่นะครับออกไปก็จะเป็นเมืองนะครับ
หน้าซอย
หน้าซอยทั้งเมือง ก็ หรูหราหมาเห่าใช้ได้
หมาเห่าใช่
หมาเห่าเลยหมาเห่าหมาเห่าเลยครับ
ดูเลย หมาเห่าอยู่เลยครับผม
สำหรับวันแรกใน ศรีนากาครับ